ไหนมีน้ำมัน
เนี่ยเนี่ย ค่อยๆเป็นเอ้ย
ไม่ออก นี่สวย ตอกไข่
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
กินอะไร
กินไรดี
ดี
เราจะมาทำเมนู ขนมครกไข่
ครกไข่
รู้สึกรายการไม่หายไปนานนะ
ไข่อะไรคะ
ไข่นกกระทาค่ะ
ไข่นกกระทาค่ะ มีอะไรบ้างคะ นี่ อันนี้อะไรคะ
ไข่นกกระทาค่ะ
ไข่นกกระทา แล้วก็อันนี้ ผักอะไรคะ
ไม่รู้
กะหล่ำปีค่ะ
ไม่เคยกิน
กะหล่ำปีค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรส เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
ไปค่ะ
มีกะทิ กะทิสำเร็จขายนะ เร็ว ระวังเปิดตู้ ระวังโดนกระทะนะลูกมือ
เอ๊ะบอกไม่ได้
ฉีกมันออกเลย
ดึงออกเลยคิตต้าเคยปอกไข่ไหม
เออ ใส่ไปเลยลูก
มีแต่ไข่ไก่
<laughs> ไม่งั้นต้องตอกใส่ถ้วย เออลงไปเลยลูก ฟูเต็มกับข้างข้างในอะฟูนะ ให้พี่ไอเอาใหม่ลูก เออดึงออก ตักเห็นไหมเออตักลงไปดิตักลงก้นเนี่ย
อ่ะ ตักที่นี่อ่า
เออตักไปที่ก้นอ่ะเอามา
อ่าอันนี้ อันนี้ได้ไหม
ได้แล้วอันนี้ลองดูโอ้ร่อนเอ้ยมันร่อนดีไหม
ได้ไหมอ่าอันนี้ติด
ข้างนอกไฟมันไม่แรง
เอาจอจอไปเลย
เอาลงก่อนลงก่อนลงให้ลง
เอา เปลือกลงเต็มเต็มเลย
กรอบๆไงพี่ป้าบอกกรอบๆค่ะ อ้าวไม่ไม่หลบ เอาแล้วแคะให้น้องก่อน ทำไมย่างมีไข่
ไหนน้ำมันจากนั้นก็ใส่อีกครับ
อ่า เนี่ยลูกสอง
ไหนมีน้ำมัน
เนี่ยเนี่ย ค่อยๆเป็นเอ้ย
ไม่ออก นี่สวย เสร็จแล้วค่ะ เราจะไปให้คุณแม่ชิมกันนะคะ
เออ ขอข้างๆหน่อยนะ
ตามมาค่ะ
ขนมอะไรคะ บอกด้วย
โอไข่นกกระทา
ขนมครกไข่นกกระทาอันนี้ใครทำคะ
กับพี่
ใครคะ
ช่วยค่ะ
ช่วยกันกับพี่ไอซ์ฮะ
ตอกไข่ ตอกไข่เดิม
โอ้
ซีอิ๊วก่อนนะคะ ต่อไปก็พริกไทยค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะ
ว้าวปลาโตจริง
อืม อร่อยมาก
โตไหม มายอดอีก
อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา